น้องมายูชวนแม่เมย์ ปทิดาเต้นหลุดโฟกัสแม่สวยมากละสายตาไม่ได้ ยิ่งโตยิ่งน่ารักสำหรับน้องมายูลูกสาวของหนุ่ม กรรชัยและเมย์ ปทิดาที่ใครๆเนี่ยต่างก็หลงรักในความน่ารักขี้เล่นอารมณ์ดีของน้องมายู อีกทั้งยังเป็นเด็กที่ฉลาดน่ารักเอามากๆจริงๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดทางด้านเมย์ ปทิดานั้นก็ได้ออกมาโพสต์คลิปลงใน TikTok เมย์ เฟื่อง หลังจากที่ทางด้านลูกสาวน้องมายูนั้นออกมาชวนคุณแม่เต้น ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดี เพราะทั้งคุณแม่และคุณลูกเนี่ยก็ไม่มีใครยอมใครเลยจ้า โดยทางด้านเมย์ ปทิดานั้นได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่า เมื่อลูกชวนเต้นแม่เมย์ไหวไหม และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ